ความเลยพรแด่บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน นี้เป็นวันพระใหญ่แรมสิบห้าค่ำเดือนหกในลำดับต่อไปขอเจริญพรท่านพระอวรรณสิริวรสิทธิ์ ได้เป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรพีเพชรรัตน์พระพุทธยันปีสองพันหกร้อยปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าขอเจริญพร กิจกรรม ในวัน ที่สิบมิถุนายนโยมปีนี้ก็ ก็จะจัดกิจกรรมแต่ ไม่ได้ทำเหมือนปีก่อนๆนู้นนิมนต์พระ มาทำบุญ ฉลองศรัทธาของบรรดาญาติโยม แต่ว่าไม่ได้นิมนต์มาก ก็นิมนต์พระที่เป็นอุปัชฌาย์รุ่นเดียวกับอาตมารุ่นห้าหนึ่ง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มาทานศีลรับศีลเป็นลำดับไปครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมะอิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัตมาสีรังวิโส ทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมเอวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต
ภะคะวะตา
ธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอ ปัญญิโกปัจจ เวทิตาโพ เวนโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกะสังโฆ อุจุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ติปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอ สะภะคะวะโต วะกะสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัน กรณีโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติภาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตัง อาลังอุนดินดังโกลันสังเสนามาลังทานาจิตามวิจินาจิตวามุนิน ทันเต ชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิมาลาติเลกมปิยุนจิตาสัง ติโก ลัมปนาลวกมากมทานทยาขังกันติสุตัน จิตวามุนินโท ตันเต ชะ ภวันตุเต ชยมังคลานิ ลากิริงกัจจวลังอติมาตาพุทธัง กิจจังกามาสเนวัสุตวิป กะเล อภิเส เก สัพพพุทธานัง ปัตโต ปโม ตันติสุนาค ตังสุมังคลังสุปปาตังสุ หุนติตังสุขันโน โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปทากินังมโน กรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตตวัน หรพัน ตันเทปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา พุทธานุภาเว นัสตาโส ติภวันตุเตภวันตุสัม อลังลาคาลาเว นัสตาโส ติ ภวันตุเต
ครับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้สวดถวายพรพระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งใจกล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธและถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยการตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเช มะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิสปริวารานิอาทุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอเจริญพรท่านพันตำรวจโทยุทธศักดิ์อินทรทรัพย์และคุณนายตู่ทั้งสองเชิญประเคนอาหารหวานข้าวส่วนหนึ่ง ประชาสัมพันธ์ในวันที่สิบมิถุนายนเนื่องจากเป็นวัน กตัญญูกตเวทิตานุสรณ์หรือวันบูรพาจารย์ทำบุญอดีตเจ้าวาด ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพพระคุณาทานอภัยอภโยประเรียนธรรมสี่ประโยชน์อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยอง อดีตเจ้าวัดวัดป่าประตูปารามหลวงท่านได้กำหนดไว้ จะมีการทำบุญ ทุกปี ที่ว่าเหตุเป็นวันที่สิบก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อ ได้เป็นเจ้าคณะจังหวัด วันที่เจ็ด แล้วก็เป็นเจ้าวาด พระอารามหลวงวันที่สาม ก็เป็นสิบนะเดือนมิถุนายนนั้นให้นักเรียนเปิดโรงเรียนก่อนนะจะได้มอบทุนการศึกษา ปีนี้ก็เช่นเดียวกันได้บอกกับท่านปลัดธงชัยแล้วว่าประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยทุน น่าจะแจกทุนหนึ่งร้อยทุน เหมือนที่เคยปฏิบัติมาก็ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูว่า จะมีบรรดาญาติโยมมาร่วมทำบุญมากน้อยเพียงใดในเรื่องของการเป็นผู้มอบทุนการศึกษา แล้วก็อยู่ในวงร้อยทุนก็ให้ทางโรงเรียนวัดป่าประดู่ได้พิจารณาได้ส่วนหนึ่งที่ ที่อาตมาได้ส่งต่อเนื่องนะตั้งแต่โรงเรียนเด็กเล็ก ตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่เป็นมัธยมอุดมแล้วอันนี้ก็อาจจะกำหนดไว้ประมาณสักสิบกว่ารายด้วยกัน เพราะฉะนั้นในวันที่สิบก็ขอเชิญชวนโยมได้มาร่วมทำบุญวันบูรพาจารย์ หรือวันทำบุญกตเวทิตานุสรณ์ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อวัดป่าประดู่พระรามหลวง แต่ปีนี้ก็ที่บอกไปเบื้องต้นว่าจะนิมนต์พระไม่มากในเขตจังหวัดระยอง โดยเฉพาะพระที่เคยจำพรรษา อยู่ที่วัดป่าประดู่ได้ ออกไปเป็นเจ้าวาด ไปเป็นเจ้าอาวาส ก็จะนิมนต์มาจะสวดพระพุทธมนต์ สวดพระพุทธมนต์ในวันที่สิบในเวลาสิบนาฬิกาตรง ก็จะมีการมอบทุนการศึกษา แล้วก็ถวายแต่เฉพาะก่อนพระเท่านั้นพระสงฆ์ของวัดป่าประดู่ทั้งหมดนั้นก็จะได้สวดพระพุทธมนต์ ในวันที่เก้านะช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกา นะช่วงของการทำวัดสวดมนต์ก็จะสวดพระพุทธมนต์ ก่อนหนึ่งวันเพื่อในวันที่สิบนั้นจะได้ มอบหมายหน้าที่ให้ตามแต่ละจุดนะเนื่องจากว่าพระที่จะเดินทางมาประชุม ประจำปีครั้งที่หนึ่ง ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็โดยเฉพาะพระที่พระเถรานุเถระที่เคย อยู่ที่วัดป่าประดู่และออกไปเป็นเจ้าวาด ยกตัวอย่างเช่น พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีวัดเนินพระ ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวัชรมุนี วัด ธงช้างเผือกรองเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็อีกหลายหลายรูปด้วยกันนะทั้งหมดรูปสุดท้ายก็คือ พระมหาวุฒิชัยวุฒิชโยเปรียญธรรมเจ็ดประโยค เจ้าวาดวัดเขาโพที่ออกจากวัดป่าประดู่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาคม ปีสองพันห้าร้อยหก สิบสอง วันเสาร์พระสามรูป ที่บนศาลาการประเรียน เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ขอเจริญพรโยมได้มาร่วมกันในลำดับต่อไป เจริญพรทุกท่านได้เจริญจิตภาวนาในเวลาพอสมควรหลังจากนั้นจะได้กรวดน้ำรับพรเป็นลำดับสืบต่อไป สมควรแก่เวลาว่าตามข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยช่วยงานกิจการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลบุญนี้เถิด ตั้งใจกรวดน้ำรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวัมเมไวโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิทังตุมังคิปะเมวัสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวันจันตุสัพพะโล โก วินาศตุมันเต ภวันตวัน โย ตุกิ ติ กายยุโกภวัสสะเพียนติโย วิวันจันตุสัพ โก วินาศตุมันเตภวันตวันตลายโย ตุกิ ติ โยโกภวัสสะเพียนติโย วิวันจันตุสัพพะโล เวนาสตุมันเตภวันตวันตลายโย ตุกิติ โยโกภวะอภิวันทนาเส เรสเนจังวุต จายโนจ ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พระลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาจยเตชะ ทุกขโลกพยาเวลาโสกาสาจุตุปัตตวาอันเน อันตรายาปิวินาสันตุเสสันโต ชยันเต ติตา ภ วันตุเต
กราบลาพระรัตนตรัยกันอีกครั้งหนึ่งครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมทุกท่านเถิด
สาธุ
ความโมทนากับคุณโยมอปทุมบุตรคุบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟ ทุกวันพระ แล้วก็ถวายประมาณหนึ่งซอง ก็ขออนุโมทนาไว้ในโอกาสนี้ เออ ครับ ขอขออนุโมทนากับท่านดร.สิริเพ็ญหรือดร.กิ๊ก ได้ร่วมบริจาคทุนการศึกษาจำนวน สองหมื่น บาทวันที่สิบขอขออนุโมทนา อ้าวสุขสันต์วันเกิดท่านดร.สิริเพ็ญนะ อ้าวเดี๋ยววันนี้เป็นเจ้าภาพเลยทางวัดเป็นเจ้าภาพเลี้ยงโยมปฏิบัติธรรมดีแล้ววันเกิด สามพัน เจริญพร ขออนุโมทนากับท่านดร.สิริเพ็ญหรือดร.กิ๊ก หรือปลัดสิริเพ็ญหรือปลัดกิ๊กตามที่เราเรียกกันพิจิตรพิทยา วันนี้ได้พาเพื่อนๆมาจากกรุงเทพมาทำบุญในช่วงเช้าแล้วก็ลูกชาย ลูกชายของดร.ได้มาร่วมทำบุญและวันนี้ก็เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลและเลี้ยงบรรดาญาติโยมผู้รักษาศีลอุโบสถ หนึ่งในวันคล้ายวันเกิดของท่านดร.สิริเพ็ญพิสิทธิพิทยา เป็นไปได้เดี๋ยวมาร่วมกันเดี๋ยวจะให้บัญชีไปสองหมายเลข หมายเลขหนึ่งก็เข้าเป็นค่าอาหาร มาอีกบัญชีหนึ่งก็มอบทุนการศึกษา
หลวงพ่อพระครูโสภิตปัญญากรอนุโมทนาบุญ ญาติโยมที่มาทานทุนร่วมทำบุญด้วยจิตศรัทธา วัดป่าประดู่ศูนย์รวมใจญาติโยมทั่วลา ไปหินนาวัดงดงามเด่นตา ญาติศรัทธาถ่ายรูปหลังไหล กุศลบนบานขอให้ท่านพบความเจริญ ทุกชีวิตจงเพลิดเพลินการงานเจริญก้าวหน้าไปไกล ทำบุญกับพระ ในศาสนาพุทธากว้างใหญ่ ศูนย์รวมที่พึ่งทางใจ พี่น้องจีนไทยเลื่อมใส บูชา